มูนะเมียนมาร์ 2 วัน 1 คืน ไหว้พระ 9 วัด หงสาวดี ย่างกุ้ง 2 ใน 5 มหาบูชาสถานอันศักดิ์สิทธิ์เจดีย์ชเวดากอง
อะไรครับ ถูกต้องครับพระอุปคุต
เจดีย์ชเวมอดอ
พระอุปคุตคือเรา
วันแรกนะคะนั่งสายการบินไทย
รู้จักพระ
บุญมาฝาก
จากสนามบินสุวรรณภูมิสู่สนามบินย่างกุ้ง พุ่งตรงสู่เมืองหงสาวดี และไปที่พระราชวังบุเรงนอง เจดีย์ใจปุ้น เจดีย์ชเวมอดอหรือพระธาตุมุเต่า
ชวัง
และพระนอนยิ้มหวาน ณ เมืองย่างกุ้ง 1 ใน 5 มหาบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ และที่เจดีย์ชเวดากอง
ไปหยอดตู้นะคะ เงินที่เพื่อนๆร่วมมาพี่หยอดไปหยอดตู้ให้นะ พระสี่พี่น้องนะคะ
ที่เจดีย์ชเวดากอง พามูแม่ยักษ์ คนพม่าเชื่อว่าแม่ยักษ์จะช่วยกันตัดกรรมของเจ้ากรรมนายเวรให้ชีวิตของคุณ มีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆ และยังช่วยเรื่องความมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก
พามนุษย์มาถวายกับองค์พระพุทธรูปมองเข้าไปนะคะ
กันในหน้าที่การงานทิปการขอพรแม่ยักษ์นะคะให้เตรียมบุหรี่มาไหว้แล้วก็จุดขอพร
เราไหว้เพื่อให้
และพาไหว้พระสุริยันจันทราคนพม่าเชื่อว่าถ้าหากใครทำธุรกิจค้าขายต่างๆ ถ้าได้มาขอพรจากเทพสุริยันจันทราแล้ว ท่านจะช่วยดลบันดาลให้ธุรกิจและการค้าขายรุ่งเรือง ช่วยเปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดี
วัด งาทัตจี อิมินา สักกาเรนะ
วันที่ 2 เราไปที่พระพุทธไสยาเจ้าทัตจีหรือพระนอนตาหวาน
พุทธังอภิปูช อิ
ถวายผ้าไตรจีวรและตาลปัตร
มีพระ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากจน บวชเข้ามากับพระคนรวยพระคนรวยก็เลยมาถาม พระอุปคุตว่า ระหว่างการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เขาเลยเอามาจัดให้ ต่อมาค่ะให้ขึ้นมาเชิญตรงนี้ค่ะ เห็นด้านในกระจกนะคะ
เจดีย์โบตาทาขอพรนัตตโบยีหรือพระเทพทันใจ ขอพรเทพกระซิบหรืออมาดอเมียะ สู่เจดีย์มหาวิชยะ
อนุโมทนาสาธุอธิษฐานจิตเอานะคะ พอได้ทุกคนค่ะ
และ แวะวัดบารมี เสริมสิริมงคล ก่อนกลับเมืองไทยโดยสายการบิน
นะคะตั้งแต่สมัย ท่านยังมีชีวิตอยู่
พม่าแอร์ไลน์
นะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเจอกัน